โอ ประนุดนิ้วนมัสการ พระแก้วมิ่งอันสุวรรณสี วิสุทธิสง่าบารมี พระสุดสิริสุมังคล ประชาชนได้ลือเรื่องพระมิ่งเมืองโคราชต่างแส่ซองป้องเป่าประกาศไปทั่วราชธานีพระคมคันคอมมาพร้อมกันวันนี้ว่าสูพะเลิกวาราดิถีสักการะที่องค์หลวงพ่อทอง ก็ข้า เทิน ที่ก้าวก่อนอ่อนเอื้อนประดุจเหมือนเสียงสาริกาให้เกลือกล้องโลกลาของปวงขาวาวรว่าสุนทรปกรณ์ก้มกรานกราบมโนมัยข้าปื้มปราบสิวันทาขาบสักการะ ขาบสักการะองค์หลวงพ่อทองแห่งเมืองราชสีมาผู้เปี่ยมด้วยอภิญญาบ่เสื่อมสิ้นสิ้นละไม สิ้นละไมอายุยาวนานคนกล่าวขานตั้ง100 ปีคอยโอบเอื้อปราณีประชาชีก็อยู่เย็นเป็นร่มโพทองเรื่องรองเด่นตระงานวิสุทธิธรรมบ่หย่อนยานวิสุทธิสันใบบุญ ย้อนใบบุญผักกวมเกิงกลางกังบวรวิเศษยันสอละนังดุดดังดวงแก้วรัตนา สุมังคลา ยิ่งศาสนาองค์พระปฏิมาโสความสุดสีเสมือนว่า บารมีทวีเกริกไกล ครอบครองกัลยาณธรรมตามคันลองพระโคดมพระบุญญาสง่าสมต่างชื่นชมสุขสมฤทัย ด้วยเดโชโพธิญาณมิ่งสถานบ้านเมืองคุณคุณังยังประเทืองให้รุ่งเรืองวิไล ศาสนาเจริญรุ่งคอยพดุงสู้คำแสงพระธรรมส่องสวัย เลิศเลื่อนเกษมสีบ่หอนมีแนวหาย มโน ไม ข้าได้ อาศัย สน แวนแควนแดนลาประชาสุขล้น หลวงพ่อทองดล วางผมพรชัย มาแล้วได้ดวงดอกบุษบา มาลาสีซอสันสมสิงสันสวงแซมสอน กะจังว่าอ่อนเอ็นรวยอ่อนเอ็นรวยเฮ็ดคิงสีหน่วยหน่วยกล้วยไก่นอฟอนแอนเดยมาฟอนแอนเฮ้ยมาฟอนแอนให้ลื่นแทนถวยไทยถึงฝ่าไฟบน รับลื่นไทยแทนฝ่าไฟบน ว่าวนละเวียนวอนวายเวียนวอนวายถวายต่างบูชาฝูงขาเอแตงน้อยเอแตงเฮ้ยน้อยเอแตงไอเสียงทำน้ำอยู่ลิงดูแนนพนา แน ธนาฝูงข้าป่าวอน เป่าอ่อนประนมกรนบน้อมกราบไหว้ ฤดีที่สุดทองใส ต่างเทียนธูปไต้ไหว้วอนสกา ให้สมคำย่อยองพระแก้วมิ่งเมืองราชสีมาบรมเขตบ้านโป่งนี่นาตำบลเสมาอำเภอสูงเนินอัญเชิญทาน จงมาฮักษาปกเกล้า ขอพรประเสริฐสกาวคุ้มครองหมู่เฮาว่าสาธุเทินฝูงข้าทั้งพ้องศรัทธาพี่น้องบอกข้องขาดเขินให้สุขสวัสดิ์พิพาทเจริญน้อมสรรเสริญ องค์หลวงพ่อ ทอง